เงินไม่ใช่แค่เรื่องเงิน EP สอง เงินกับอิสรภาพที่หลายคนเข้าใจผิด เวลาเราพูดถึงคำว่าอิสรภาพ เรามักจะนึกถึงภาพนั่งจิบกาแฟ เที่ยวรอบโลก ทำงานน้อยๆ ใช้ชีวิตในฝัน แต่เรามักผูกความฝันนั้นไว้กับเงินทันที คิดว่าถ้ามีเงินเยอะๆ ก็จะมีอิสรภาพแน่นอน แต่จริงๆ แล้ว เงินไม่ใช่ตัวการันตีอิสรภาพเลย สมมุติว่าถ้าคุณมีเงินเดือน สองแสน แต่ทุกเดือนมีภาระหนี้ก้อนโต ค่ารถหรู ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเต็มไปหมด คุณก็ยังต้องทำงานงกๆเพื่อให้ทันบิลแต่ละเดือนอยู่ดี ในขณะที่อีกคนอาจมีรายได้แค่ สามหมื่น แต่ไม่มีหนี้ มีเงินเก็บ มีทางเลือก ถ้าเบื่องานอยากพักก็เลือกได้เลย อิสรภาพที่แท้จริงมันเลยไม่ได้วัดกันที่เงินในบัญชี แต่วัดกันที่ความยืดหยุ่นในชีวิตต่างหาก คือการถามตัวเองว่าถ้าวันนี้เบื่องานอยากพักสักเดือน เราสามารถทำได้ไหม ถ้าอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เรามีเงินสำรองพอไหม หรือถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน เราต้องเดือดร้อนแค่ไหน เงินคือเครื่องมือให้เรามีอิสรภาพ แต่การจัดการเงินต่างหากที่เป็นตัวตัดสินว่าเราจะได้ใช้ชีวิตแบบที่อยากได้ หรือไม่เคยได้แตะเลย เพราะงั้นก่อนจะวิ่งหาเงินอย่างเดียว ลองวิ่งหาวิธีใช้เงินแบบที่พาเราไปหาชีวิตที่เบาและยืดหยุ่นได้ดีกว่า สุดท้ายนี้ขอให้ลองถามตัวเองดูว่าชีวิตแบบไหนคือชีวิตที่เราอยากได้กันแน่ และลองถามดูว่าชีวิตที่ต้องการสามารถยืดหยุ่นได้แค่ไหน เพราะบางอย่างในชีวิตที่เราต้องการอาจจะเป็นภาระที่ขัดขวางอิสรภาพของชีวิตเราอยู่ก็ได้